สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตนะครับกับสินค้าที่เข้ามาในร้านนะครับ ว่ามีไม้อะไรใหม่เข้ามาบ้าง แล้วก็มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน อย่างแรกคือนี่ครับ replacement grip ของ Wilson นะครับ มีเข้ามาที่ร้านแล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้มีแค่ของ Head กับ Babolat แต่มีลูกค้าแบบที่ใช้ไม้ Wilson แล้วreplacement grip เปื่อยหรือว่าลอกนะครับ แล้วก็อยากต้องการเปลี่ยนแต่อยากใช้ของ Wilson แอดมินเอาเข้ามาแล้วนะครับ ถ้าสนใจจะเปลี่ยนสามารถสอบถามทาง inbox หรือเข้ามาดูที่ร้านได้เลยนะครับ อย่างแรกไปนะครับ อย่างที่สองคือ นี่ครับรุ่นนี้เริ่มหายากแล้วนะครับ เป็น Babolat Pure Aero Rapha น้ำหนัก 290 นะครับ แต่ตัวนี้พิเศษนิดหน่อยคือเป็น grip 4 นะครับ ต้องสั่งจากเมืองนอกเท่านั้นเมืองไทยจะไม่ค่อยมี grip 4 เข้ามาเท่าไหร่นะครับ
สามารถสั่ง
ตัวนี้ซื้อได้เลยนะครับ inbox เข้ามาถามไม้รุ่นที่อยากได้ grip ที่อยากได้นะครับ ถ้ามีแอดมินสามารถสั่งซื้อให้ได้นะครับ อาจจะไม้ที่ 2 นะครับ เป็นตัวนี้ เป็น Wilson นะครับ Wilson Pro Staff Noir นะครับ นี่น้ำหนัก 315 น้ำหนัก 315 หน้า 97 นะครับ balance 31 เซนติเมตรหรือ 310 มิลลิเมตรนะครับ ความยาวปกติครับ 27 นิ้ว 686 เซน 686 มิลลิเมตร แล้วก็pattern 16x19 ครับ สีสวยมาก บอกเลย ต้องมีเก็บไว้สะสมหรือจะเอาไปตีเท่ๆก็ได้นะครับ ไม่ค่อยแทบไม่มีเข้ามาในไทยแล้วนะครับ เพราะว่าเหมือนตอนนี้วิลสันไม่ค่อยส่วนตัวนะครับ มองว่าไม่เหมือนไม่ค่อยดันลายตัวPro Staff มาเท่าไหร่แล้วนะครับ ถ้าสนใจตัวสีดำแบบดำดำคลาสสิกคลาสสิกดำด้านด้วยนะครับ สีแบบดำด้านแต่ตัวเขา Pro Staff จะเป็นเงานะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับเป็นวิลสันนะครับ เป็นลายคำว่าวิลสันแล้วก็มีสเปคเขียนไว้ตรงนี้นิดหน่อยครับ 97 16 19 นะครับ V14 ตัวนี้ก็เป็นลายแบบเน็ตเทนนิสนะครับ สวยมาก สนใจติดต่อมาได้เลยนะครับ แล้วอีกไม้นึงคือนี่ครับ Prince นะครับ Prince Beast ไม่รู้ว่าอ่านว่า Beast หรือ Prince Beast นี่นะครับ Prince Beast นะครับ Prince Beast 100นะครับ หนัก 265 grip 2 นะครับ นี่ครับ สวยมาก นี่ครับ นี่ดูลาย ลายออกแนวแบบคล้ายๆแบบ จะเรียกว่า monster หรืออะไรอ่ะ Beast อะครับ นี่แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นลายข้างใน สเปคน่าสนใจมากครับ หน้า100หนัก 265แต่ balance อาจจะสูงหน่อยครับ balance 350มิลลิเมตรนะครับ หรือว่า 35เซนติเมตรนะครับ swing weight เขาบอกมาด้วยครับ swing weight อยู่ที่ 285 นะครับ แล้วก็ pattern 16 คูณ 19 string tension recommend อยู่ที่ประมาณ 53 บวกลบ 5 นะครับ ก็ประมาณสัก 48 ถึง 58 นะครับ range ประมาณ บวกลบ 5 ประมาณห่างกันประมาณ 10 นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็ ใครที่เป็นแฟนๆแบ็คพิงค์อยากใส่อะไรที่แบบมีความเป็นแบ็คพิงค์เนี่ยครับ ล่าสุดเพิ่งจัดคอนเสิร์ตไปเลยนะครับ ก็มา จับจองเป็นเจ้าของได้นะครับ บอกเลยว่าหายากแน่นอนสเปคนี้ไม่ค่อยมีเข้าในไทยนะครับ รุ่นนี้ด้วยก็ไม่ค่อยมีเข้านะครับ ใครสนใจติดต่อมาทาง inbox ได้เลยนะครับ มีทั้งหมดแค่2ไม้ครับ มีไม้นี้กับไม้ เมื่อสักครู่นะครับ โอเค แล้วนี่เป็นไม้ไฮไลท์เลยครับ นี่เป็นไม้ Prince นะครับ Prince Beast 98 นะครับ น้ำหนัก 300 นี่ครับ น้ำหนัก 300 นะครับ หน้า 98 หนัก 300 แล้วก็ pattern 16 คูณ 20 นะครับ ถ้าอารมณ์ว่าคิดถึงไม้ไหนนะครับ จะอารมณ์คิดถึงประมาณว่า Pure Aero 98 อะไรเงี้ยครับ แต่ข้อพิเศษของไม้นี้เห็นอะไรไหมครับ นี่ครับ เห็นอะไรไหมครับ นี่ มี O3 นะครับ O3 Pod นะครับ ที่เขาบอกว่ามีแบบนี้ก็คือ spin ดีมากๆครับ เพราะว่า เอ็นจะทำการเคลื่อนตัวได้ดีนะครับ บอกเลยว่าใช้แล้วติดใจแน่นอน แอดมินนำเข้ามา 2 ไม้นะครับ แต่จะขายเพียง 1 ไม้นะครับ อีกไม้แอดมินจะเก็บไว้ใช้เองนะครับ แต่ถ้าสนใจรุ่นนี้ ทัก inbox มานะครับ ด่วนๆเลยมีแค่ไม้เดียวนะครับที่ ขายนะครับ โอเค นี่ครับ สวยๆเลยครับอีกอย่าง grip 438 นะครับ grip 438 แต่ถ้าใครใช้ grip 2 สามารถเปลี่ยน replacement grip ได้นะครับ เป็น replacement grip ที่บางกว่าปกติ หรือว่าใครอยากจะใส่ grip หนังก็ได้นะครับ มันจะลดไปประมาณครึ่งไซส์ แต่ถ้ามันจะมี replacement grip ที่บางประมาณ 1.25 นะครับ ถ้าเปลี่ยนใส่ตัวนี้ ความเส้นรอบวงจะเหลือเท่ากับ grip 2 เลยนะครับ สามารถไปเปลี่ยนแล้วลดได้นะครับ ที่มีสั่งมา grip 3 เพราะว่า หา replacement grip ที่ลดขนาดได้ง่ายกว่านะครับ เพราะว่าถ้า replacement grip ที่ใหญ่อะแอดมินเคยสั่งเข้ามาแต่ลูกค้าบางคนก็ไม่ได้ชอบนะครับ เพราะมันหนาแล้วมันอาจจะจับเหลี่ยมไม่โดนอะไรเงี้ยครับ จับเหลี่ยมแล้วเหลี่ยมหายไปบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็ลดขนาดดีกว่านะครับ เป็น 438 แล้วถ้าใครอยากใช้ grip 2 ก็สามารถเปลี่ยน replacement grip ได้นะครับ เป็นหนา 1.25 ครับ จะลดไปประมาณ 1 ไซส์ เหลือประมาณ grip 2 ครับ นี่ครับ สนใจจับจองได้นะครับ นี่ครับ นี่พอสองเหล็กนี่ครับ บีชนะครับ 98 หายากนะครับ หน้า 98 หนักนี่ครับ แล้วเป็นแบบนี้ด้วย บอกเลย spin power มาเต็ม นี่ครับ หนัก 300 สวยมากครับ สีดำส้มนะครับ ที่แอดมินดูไว้นะครับ อยากจะขึ้นเป็นดูเป็น Head N ของ Head ไว้นะครับ กับ Babolat นะครับ RPM แต่ไม่แน่ใจอะไรแต่เป็นสีส้มนะครับ แล้วอาจจะขึ้นส้มตัดกับดำนะครับ เข้ากับไม้ บอกเลยสวยด้วยนะครับ สวยด้วย แล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นไม้น่าจะเป็นไม้ power spin ออกแนว power spin นะครับ แล้วก็ขึ้น N ที่ไม่ต้องแข็งมากนะครับ แต่เป็น N spin จริงๆก็ Babolat RPM ก็ได้ หรือว่า Head ก็ได้นะครับ จะมีสีส้มดำอยู่นะครับ อาจจะลองไปดู เดี๋ยวแอดมินอาจจะพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ในโพสต์นะครับว่าเป็นขึ้นเอ็นอะไรตัวนี้ หรือว่าสงสัยอยากถามว่าขึ้นเอ็นตัวไหนอะไรไงสามารถปรึกษาและก็ inbox เข้ามาได้เลยนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะเข้าไปตอบนะครับ อาจจะตอบช้าต้องขออภัยด้วยนะครับ บางทีอาจจะแบบติดลูกค้าหน้าร้านหรือว่าอาจจะแบบว่าตีเทนนิสอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ตอบแน่นอนครับ เดี๋ยวเข้ามาตอบใน inbox แน่นอนนะครับ หรือว่าแวะเข้ามาหน้าร้านได้เลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็มี จะเป็นครับ Black Pink กับ Black Orange นะครับ บอกเลยรุ่นนี้ เท่าที่เห็นมานะครับ หรือว่าดูอินฟลูเอนเซอร์ยังไม่เคยเห็นใครใช้ลูกนี้นะครับในเมืองไทย ถ้านี่ครับมีข้างบนด้วยนะครับ ตัวนี้พอเป็นอย่างนี้ครับ เอ็นจะทำการขยับง่าย และช่วยในการ spin นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะมารีวิวให้อีกทีครับว่า ตีแล้ว feel เป็นยังไง มีความแบบเหมือนคล้ายดีกว่าด้อยกว่าอะไรตรงไหนกับ Pure Aero 98 นะครับ เดี๋ยวไว้มารีวิวให้ฟังนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไว้สนใจอะไรหรือว่ามีอะไรสอบถามสามารถ inbox ได้เลย แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีครับว่า มีอะไรเข้ามาในอนาคตนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ